ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน p u r e Sport Equipment from Japan แล้วก็ร้าน Sneaker and Running Thailand นะครับ เราจะมารีวิว รองเท้า Indoor Court นะครับ รุ่น Asics Gel Netburner Ballistic MT นะครับ <coughs> วันนี้เรามารีวิวสีใหม่กันนะครับ ก่อนหน้านี้เคยรีวิวสีส้มไปแล้วนะครับ แล้วก็ มีสีน้ำเงินสีขาว ขาวแดงอะไรเงี้ยฮะวันนี้เราจะมารีวิวสีใหม่กันนะครับผม ตัวรองเท้านะครับ ประกอบด้วยเจลหน้าและหลังนะครับ <coughs> เจลหน้าและหลัง นะฮะ แล้วก็สิ่งที่ใหม่ก็คือสีนะครับ สีแล้วก็ ตรงที่คาดทั้งข้างเนี่ยเป็นสีทองนะฮะ แล้วก็ตัวรองเท้าเนี่ย จากตรงเนี้ยเป็นสีฟ้านะครับ เป็นสีฟ้า แต่ว่า เราดูในแสงตรงนี้มันจะ มืดหน่อย มันก็เลยดูเป็นสีน้ำเงิน อ่ะ เดี๋ยวผมปรับแสงให้ชัดๆแล้วกัน เนี่ยฮะ เป็นสี ออกน้ำเงินอมฟ้าๆนะครับผม นี่ ASICS โชว์เจลให้ดูเลยฮะ ข้างหลัง นะครับเรารองรับแรงกระแทกด้วยเจลนะครับ นี่เลย ตัวสีนี้กับตัวสีส้มนะครับ ตรงด้านข้างเท้าด้านในที่เรา ถ้าท่าน คนที่ซื้อไปเล่นแบดเนี่ย สีส้มกับสีเนี่ย ด้านข้างเท้าด้านในเนี่ยจะเป็นยางนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินอะไรพวกเนี้ย สีขาวสีน้ำเงินเนี่ย ก็จะเป็นหนังนะครับ ตัวนี้พื้นนะครับ พื้นยางนะครับ พื้นยางเป็นสีทองนะครับ สีทองเป็น non marking นะครับ ไม่มีทิ้งร่องรอยที่ขอดแน่นอนนะครับผม ตัวนี้เป็นหุ้มข้อนะครับ แต่หุ้มข้อไม่สูงนะครับ Ballistic MT นะครับ เป็นหุ้มข้อนะครับผม นี่ ตรงข้างหน้าเนี่ย ตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ ผ้า เดี๋ยวเราดูชัดๆดีกว่า แสงมันไม่ค่อยมี นี่เลย นะฮะ เป็นผ้านะครับผม นี่ก็เจลข้างหน้านะครับ เรามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับผม ลิ้นรองเท้าสีน้ำเงินนะครับ ตัดด้วยสีทองนะครับ ตัวหนังสือสีทอง นี่ อินโซด้านในก็เป็นสีเดียวกับรองเท้านะครับ รองเท้ามีความเบานะครับ เบา เบามากนะครับ แล้วก็มีความนุ่มอยู่ในตัวนะครับ เป็นเจลหน้าและเจลหลังนะครับผม ตัวนี้ก็ขายดีมากนะฮะ ก็ สีส้มเนี่ยหมดไวมากนะครับ แล้วก็ ASICS ก็เลยทำสีนี้ออกมานะครับ คาดว่าจะหมดไวเหมือนกันนะครับผม ก็ บางคนหุ้มข้อสูงไหมอันเดี๋ยวผมเทียบกับ ตัวนี้ดีกว่า ตัว Flat Point ดีกว่านี่ฮะ หุ้มข้อนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะนะครับ รับรองว่าใส่ตีแบตสบายแน่นอนนะครับผมเนี่ย พื้นผมก็วัดเท่ากันนะ ใส่ตีแบตเล่นวอลเล่ indoor court ได้หมดนะครับผม ก็ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามานะครับ ที่ร้าน Pre-order Sport Equipment from Japan หรือร้าน Sneaker and Running Thailand นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาเลย จะสะดวกและรวดเร็วกว่านะครับผม วันนี้ร้านเราก็ขอจบการรีวิว ASICS Gel Netburner Ballistic MT แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ